สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน University of Washington นะครับ Seattle Campus เรียกย่อว่า UW นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับรัฐและระดับประเทศและระดับโลกเลยก็ตามนะครับ อยู่ในย่านเมือง Seattle นะครับ ซึ่งอยู่ใน Washington State ไม่ใช่ Washington ดี ซี นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ
อยู่กับทิสาค่ะ เป็นศิษย์เก่า Shoreline Community College นะคะ แล้วก็อ่าเรียนโปรแกรม Associate's Degree ค่ะ สอง ปี แล้วก็ transfer อ่ามาที่ University of Washington อีก สอง ปี แล้วก็จบป.ตรีที่นี่ค่ะ
โอเค ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็เป็นหัวข้อที่จะพูดถึงการเรียนต่อป.ตรีในอเมริกาแบบประหยัดและคุ้มค่านะครับ ซึ่งใครที่อาจจะสนใจเรียนป.ตรีเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า Community College นะ Community College เปิดสอนหลักสูตรที่เรียกว่า University Transfer นะครับ เป็นการเรียน สอง ปีแรกใน College แล้วก็ต่อมหาลัยอีก สอง ปี ซึ่งอีกทางหนึ่งที่จะมาเรียนต่อ UW ได้เนี่ยนอกจากการเข้าเรียน UW แบบปีหนึ่งเป็น freshman นะคือเรียนใน college ก่อน สอง ปีแรก แล้วก็สมัคร UW แบบ transfer student นะครับ ซึ่งทิสาเนี่ยก็พูดถึงประสบการณ์ที่ทิสาเคยเรียนผ่านแบบนี้มา แล้ววันนี้เราจะมาพูดกันว่าการเรียน University Transfer เนี่ยน่าสนใจยังไงนะครับ หัวข้อแรกเลยที่เราจะคุยกันก็คือว่าการเรียนใน college นะครับ class size เป็นยังไงเปรียบเทียบกับ University เริ่มจากเรื่องนี้ก่อนครับ
อืม
จากประสบการณ์ของทิสา
อืมใน สอง ปีแรกที่เรียนที่ college นะคะอ่า class size เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะ ก็คือส่วนใหญ่ไม่ถึง สามสิบ คนค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คลาสที่มี ยี่สิบ คนเนี่ย ก็อาจจะเป็นคลาสที่แบบว่านักเรียนทุกคนจากคณะไหนก็ตามต้องเรียนอะ อย่างเช่น English หนึ่งร้อยเอ็ด English หนึ่งร้อยสอง อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า Math เอ่อเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นวิชาพื้นฐานเลยนะคะ ที่เราต้องเอ่อเรียนเพื่อที่จะเอ่อเอาไป apply เอาไป transfer ต่ออย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะมีอาจจะมีคนเยอะหน่อยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะ แต่ว่ามันก็มีบางคลาสที่น้อยกว่านั้นอีก ก็คือคลาสที่มันเป็น lab เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะจำกัดคนให้น้อยกว่านั้นอีก แต่ว่าที่ University of Washington คลาสส่วนใหญ่ที่ที่สาเรียนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนนะคะอืมคือคณะที่สาอะมันมีคลาสเอ่อที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมาเก็บเอ่อหน่วยกิตหมวด Social Science หรือ Humanity ที่ที่คณะของทิสากันซะเยอะเลย เพราะฉะนั้นคลาสพวกเนี้ยนักเรียนจะเยอะมากๆนะคะอ่าตรงที่มันจะไปเป็น class size ระดับ สิบ คนถึง ยี่สิบ คนจริงๆอะก็คือ section เนาะก็คือการไปคุยกับ ที เอ อะค่ะอ่าการไปปรึกษาเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มเติมในช่วงวันศุกร์อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่คลาสปกติอะมันก็แค่เป็นคลาสแบบว่า group work ไปปรึกษากันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคลาสที่เป็น lecture hall ปกติเลยก็ประมาณนั้นแหละเอ่อบางทีก็เป็น หกร้อย คนเลยก็มีเหมือนกันนะคะที่ University of Washington เอ่อแล้วก็น่าจะเป็น class size ปกติของมหาวิทยาลัยทุกที่ด้วยแหละอืมที่เป็น Public School นะ
อืมซึ่งข้อดีของ class size ใน college มันคือการที่หนึ่งเรารู้จักอาจารย์อาจารย์รู้จักเรา เราทำการบ้านมีข้อสงสัยมีข้อติดขัดยังไงอาจารย์เขาก็เห็นแล้วเขาก็อาจจะทักท้วงหรือเขาเราอาจจะถามเขาเขาอาจจะมีเวลามาตอบเราอันนี้เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเนาะอ่าทีนี้ในประเด็นที่สองแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายเราพูดถึงความประหยัดการเรียน college ก่อนต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ยังไงบ้างครับ
อืม คือเอ่อในเรื่องของตัวเลขคือทิสาจบมาสักพักแล้วนะคะ ประมาณ สาม ปีได้แล้วจาก University of Washington แล้วก็ ห้า ปีได้แล้วเนาะจาก Shoreline Community College เพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้มันอาจจะไม่อัปเดตมากแหละสำหรับนักเรียนปัจจุบันที่ดูอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะทิสาจำได้ว่าทิสาจ่ายค่าเทอมเอ่อของที่ Shoreline Community College เนี่ยปีละประมาณ หมื่น หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นสองพัน เอ่อเหรียญ ยู เอส ดี นะคะต่อปีเอ่อแต่ว่าที่ UW เนี่ย อันนั้นคือราคาต่อ quarter แล้วปีหนึ่งมีประมาณ สาม quarter นะคะ สาม เทอมที่ University of Washington เนาะก็ถือว่าการเรียน Community College ก่อนเนี่ย ถูกกว่ากัน สาม เท่าเออในแต่ละปีนะคะเอ่อแล้วอันนี้ก็ยังไม่รวมค่ากินอยู่เนาะแต่รู้สึกว่าตอนที่เรียนที่
อืม
Shoreline Community College เนี่ยค่ากินอยู่ก็จะต่ำกว่านะคะอ่าเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่กับ host ด้วยคือมันมี option ในการเอ่อพักในหลายแบบอะอยู่กับ host ก็ได้หรือว่า on campus housing ที่เป็นหอพักในเนี่ยก็จะไม่แพงเท่าที่ UW นะคะเอ่อ off campus housing แถวนั้นมันก็จะมี share house เยอะมันเป็น residential area เนาะแต่ว่า UW เนี่ยมันเป็น urban campus นะคะมันอยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นตัวเอ่อ off campus housing ไม่ว่าจะเป็น share house apartment หรืออะไรก็ตามเนี่ยราคาก็ยังถูกกว่า
เราพูดถึง class size ไปแล้วพูดถึงค่าเรียนไปแล้วนะค่าใช้จ่ายไปแล้ว ประเด็นที่ สาม แล้วประสบการณ์ที่ได้จาก college กับ University กับ college ช่วยเตรียมความพร้อมเรายังไงบ้างในฐานะที่เป็นนักเรียนต่างชาติเพื่อเข้าต่อ uni
อืมอ่าที่สารู้สึกว่าจริงๆ ถ้าตัวเอง apply มาจากไทยตั้งแต่ปีแรกอะอาจจะเข้า University of Washington ไม่ได้ เพราะว่าที่นี่นะคะเขา prioritize จี พี เอ ก็จริง แต่ว่าจริงๆ แล้วเขาอยากดูตัว extracurricular activity มากกว่า แล้วก็ตัว personal essay เนาะเอ่อก็คือเกรดของที่เนี่ย ถ้าเกรดผ่าน ไอ เอลส์ ผ่านเอ่อ minimum ของเขาอะเขาถือว่าโอเคแล้วเอ่อถ้าสูงกว่านั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ได้แต้มต่อเท่าไรนะคะ ตัวที่จะได้แต้มต่อจริงๆอะคือการที่เราทำกิจกรรมเอ่อมาเยอะๆ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของชมรมนักเรียน อาจจะเป็นเอ่อ on campus job แบบว่าพวก student leader หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนมัธยมอะเราไม่ได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมพวกนั้นเยอะนะคะเอ่อในโรงเรียนที่ไทยเนาะมันก็จะเป็นเอ่อในในแบบนั้นเราโฟกัสกับการเรียนมากกว่าเก็บ จี พี เอ มากกว่านะคะ แต่ว่าตอนที่มาตอนที่ Community College อะมันเหมือนมีเวลาได้สร้างโปรไฟล์นะ ก็คือที่สาทำ student leader job น่าจะประมาณ สองสาม งานได้เนาะ volunteer บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเอ่อแล้วก็เราก็หยิบประสบการณ์นั้นๆน่ะบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวไปเขียนให้ personal essay มัน personal statement ที่เราเอ่อส่งมาเข้า UW เนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะ ก็คือมีเรื่องของประเด็นนั้นเนาะเรื่องกิจกรรม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ transfer services นะคะเอ่อคือจริงๆ pool of candidate ก็คือเอ่อ application เนี่ยตอนปี หนึ่ง กับตอนปี สามอะเขาจะ consider กันคนละส่วนนะมันไม่ได้มาปนกันมีโควตากันคนละส่วนนะคะเอ่อแต่ว่าเอ่อตอนที่เรา transfer เนี่ยมันก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันอาจจะมีเอกสารที่แบบว่าเในเรื่องของวีซ่าหรืออะไรที่มันอาจจะ complicated กว่าตอนปีหนึ่งนิดหน่อยเอ่อแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือเอ่อทางมันมันไม่ได้มี gap อะค่ะ มันไม่ได้มี gap ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันยากขึ้นอะเพราะว่าทาง community college อะเขาก็เอ่อมี advisor แบบแต่ละที่ก็มี สาม คนถึง หก คนเลยเนาะเอ่อที่จะดูแลเรื่องนี้ให้เราโดยเฉพาะเอ่อทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามันยากกว่าการ apply ตอนปีหนึ่งเลยใน process นั้นเนาะถึงแม้ว่ามันจะมีเอกสารมากกว่าเล็กน้อยนะคะอ่าแล้วก็ที่สา transfer in state เนาะก็คือทั้งสองเอ่อสถาบันเนี่ยอยู่ในรัฐเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเครดิตที่ที่สา transfer ได้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย transfer ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บางตัวเนี่ยเอ่อเขาไปเก็บเป็นเครดิตของตัว major ทิสาเอง เยอะมาก ๆ ด้วยซ้ำตอนที่มา University of Washington ก็เลยมีวิชาอิสระเยอะมาก ๆ นะคะ ประมาณ สอง เทอม สาม เทอมเลย ก็ได้เรียนเป็น Double Major แบบสบาย ๆ เลยอะ
คือ college อะมันก็ช่วยเตรียมเราในหลาย ๆ อย่างตั้งแต่เรื่องของ class size ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายก็ช่วยประหยัดได้ แล้วก็ประสบการณ์ คือถ้าเรามาเริ่มใน U เลยมันเป็น U ขนาดใหญ่ เริ่มใน college อาจจะเริ่ม สิบหก สิบเจ็ด ปีได้ ถ้าเริ่มใน uni อาจจะสักสิบแปด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบยังยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนักเนอะมันอาจจะ challenge ตรงที่เราจะไปสร้างเพื่อนได้ยังไง เราจะปรับตัวได้ยังไงอาจจะ challenge หน่อยแต่ถ้าเราไปเริ่มใน college อะมันมีข้อดีตรงที่คือมันขนาดเล็กกว่าทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักเราเราอยากปรึกษาถามอะไรใครเขาก็ช่วย support ได้ แต่ทิสาก็พูดถึงเรื่อง transfer ด้วยว่า advisor ก็มีความสามารถในการที่จะช่วยเราเลือกสมัครแนะนำในการสมัครมหาวิทยาลัยใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการ transfer สถานะของ ซี วิตหรือวีซ่าเพื่อมาเรียนต่อใน uni เขาก็มีแนะนำตรงนั้นให้ด้วยเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ทิสาอาจจะไป touch on ในประเด็นที่เป็นเรื่องของว่าประสบการณ์การ transfer เข้า U แล้วทีเนี้ยอยากถามในประเด็นนี้เพิ่มเติมหน่อยในการ transfer เข้า U อ่ะประสบการณ์มันเป็นยังไงบ้างมัน smooth ไม่ smooth ยังไง หรือมีคำแนะนำยังไงให้กับน้องๆ หรือพ่อแม่ที่อาจจะดูอยู่แล้วแบบอยากเรียนต่อ college เพื่อต่อ uni ไหมแบบประสบการณ์ในการ transfer ถ้าถอดจากประสบการณ์ทิสา
อืมจริงๆเรื่องของการ transfer นะคะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราอยาก transfer ไปต่ออะมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเราก็ควรแจ้ง advisor ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่เราเข้าไป community college เลยก็ได้เนาะอย่างที่ทิสาบอกถ้า transfer in state อย่างเงี้ยทิสาได้หน่วยกิตตรงนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมัน transfer ได้แน่นอน แต่ว่าอันนั้นก็เพราะว่าพอทิสารู้ตัวแล้วว่าโอเคเราจะ transfer อย่างเงี้ยเราก็เตรียมตัวตั้งแต่ตอนที่เริ่มปีสองเลยอะว่าเราต้อง take class ประมาณไหนเอ่อให้มันสามารถ transfer ได้ไปหลายๆที่นะคะอ่าแล้วก็ถ้าสมมุติเรามี dream school แล้วอย่างเงี้ยเอ่อเราก็ควรจะบอกเอ่อ advisor ไว้ตั้งแต่แรกเลยเอ่อเพราะเขาจะช่วยเอ่อเรื่องการเลือกคลาสตรงนี้ได้เยอะมากๆ ส่วนประสบการณ์ในเรื่องอื่นๆน่ะก็คืออย่างที่ทิสาบอกคือ advisor เอ่อ transfer services ของ community college เนี่ยเขา bridge gap ระหว่างเอ่อ การเข้าปี หนึ่ง กับเข้าปี สาม ไว้เยอะมากๆอะทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามันยากกว่าเดิมเลย ตัว Community College อะปกติอะเขาก็จะมี อย่าง Shoreline เขาจะเรียกว่า Event Transfer Shock นะคะ ที่เขาจะชวนนักเรียนศิษย์เก่าที่ไป Top U ต่างๆอะหรือว่าอาจจะเป็นแบบโรงเรียน private school หรืออะไรก็ตามอะให้มาคุยมาเปิด student panelist ให้นักเรียนถามคำถามแล้วก็เข้าสัมมนากันนะคะ ให้เราตัดสินใจได้ว่าเออมันยังมีอะไรติดใจเราอยู่เรื่องไหนเรื่องไหนอย่างเงี้ยเราก็มาถามได้ว่าโอเคเรายังติดใจเรื่องว่าแบบเออที่นี่ on campus housing โอเคไหมถ้าไม่โอเคเราอาจจะอยากไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถามเรื่องนั้นได้ก็คือเอ่อช่วยตั้งแต่การเตรียมตัวยื่นเข้าเรียนระหว่างเข้าเรียนแล้วก็ในช่วงตัดสินใจอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยังมี resources ให้เราเรื่อยๆนะคะเอ่อก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้าง smooth แต่ว่าเอ่อนักเรียนเองอย่างเงี้ยก็ต้อง aware ด้วยว่าตัวเองอะต้องการอะไรเอ่อไม่จำเป็นต้องรู้ตั้งแต่ทีแรกนะคะแต่พอเรารู้ปุ๊บอะให้เราเอ่อแจ้งทางโรงเรียนไว้เลยอันนั้นน่ะจะเป็นวิธีที่ effective ที่สุดในการทำให้ transition ตรงนี้มัน smooth ที่สุดนะคะแต่ว่าหากเราไม่รู้อย่างเงี้ยนักเรียนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหานะบางคนรู้แบบ last minute บางคนอาจจะ gap year ไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังมี resources ต่างๆที่เขายังสามารถวนกลับมาเอ่อแล้วก็มารับ advice มาเอ่อรับคำแนะนำเอ่อที่มันจะช่วยทำให้เขา make decision ได้ in the end อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับทิสาค่ะ
ได้ก็จริงๆ เรื่องที่ทิสาพูดถึงตอนท้ายอยากจะ touch on อีกอีกนิดนึงนะคือจริงๆ resource เนี่ยมีพร้อมที่จะ support แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับน้องๆที่จะมาเรียนต่างประเทศ แล้วก็พ่อแม่อาจจะต้องช่วยแนะนำแล้วก็ฝึกน้องๆในเรื่องนี้เนาะน้องๆที่แบบโตมาด้วยความที่แบบเราอยากจะเรียนรู้เราอยากจะรับผิดชอบตัวเองอ่ะคิดว่านั้นไม่น่าเป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ค่อยมีความพร้อมเรื่องนี้ก็พยายามที่จะฝึกตัวเองให้มากขึ้นนะพอเรามาเริ่มเข้า college แล้วฝึกอ่านอีเมล ฝึก ทำ to do list ฝึกจัดลำดับความสำคัญเนาะแล้วก็โฟกัสว่าเป้าหมายของเราคือการเรียนแล้วก็ต่อมหาลัยใช่ไหมพอเรามี priority มีความเข้าใจว่าต้องทำอะไรเนาะแล้วก็มี mindset ของการที่เราต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองด้วยเนี่ยเราจะใช้ resource พวกนี้ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่า resource จะมี support แต่เขาจะอาจจะไม่ได้มาแบบตามจี้เราว่าต้องทำนี้นี่นะคือเราต้องเป็นคน plan ต้องเป็นคนปรึกษาต้องเป็นคนวางแผนแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วมีอะไรก็ปรึกษาเขา ถ้าเรา on top of the things on top of everything อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราต้องการเรียนต่อปอตรีได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประเด็นการแนะนำเรื่องของการเรียนจาก college ต่อ uni เพื่อต่อปอตรีในอเมริกาแบบที่ประหยัดและคุ้มค่าอย่างหลาย ๆ ประเด็นที่บอกไปทั้ง class size เอง support นักเรียนต่างชาติเอง หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของประสบการณ์ที่นักเรียนจะได้รับในการเริ่มต้นจาก college แล้วก็ต่อ uni ที่เราพูดถึงกันไปแล้วนะครับ ก็มีข้อสงสัยหรือมีความสนใจยังไงในการเริ่มต้นเรียน college เพื่อต่อปอตรีในอเมริกาก็ติดต่อเรามาได้นะครับใน Line Official นะครับ K O R P U N G U N นะครับ แล้วก็สนใจเรียนต่ออเมริกาแคนาดากดไลค์กด Subscribe ในช่องนี้ให้ด้วยนะครับ
ไว้เจอกันที่ Seattle นะคะน้องๆ